หลายครับ ผู้ก็เฮ็ดตามผู้เพิ่นประสบผลสำเร็จเนาะ เฮาก็มาฟังเพิ่นครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่น แม่นครับ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นประสบผลสำเร็จครับผม มาฮอดเฮาก็จัดก่อนเลยจักคลิป ครับผม ฝาก นี่ก็ FC สาวน้อยครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ครับผม
มาแล้วครับ ก็มี นี่เพิ่นกำลังสัมภาษณ์ <laughs> แอดมินครับผม <laughs> กำลังสัมภาษณ์แอดมิน ครับ แอดมินคนสวย แอดมินคนสวยประจำสาวน้อย ครับผม อันนี้คนเริ่มหลายแล้วครับ คนเริ่มมาหลายนะครับ ครับ นี่แอดมินไม้ครับผม เกิดอะไรขึ้นกับแอดมินไม้ <laughs> เพลงเพิ่นม่วนเนาะครับ ครับ คนก็เริ่มหลายแล้วครับ นี่พี่มาหาเริ่มแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อันนี้ครับ แอดมินมาหาครับ คนเริ่มมาแล้วครับ กำลังทยอยมาครับ ครับ มาครับ มาครับ อยากรู้ อยากเรียนรู้ ก็ต้องมาครับ ครับ
บุคลากรที่ผ่านการยูทูบมาแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ต้นพ่อกรรชัย โอ้ย หลายช่องนะครับ
ครับ โอ้ นี่มีแต่ระดับโซเชียลแบบ คนติดตามหลายๆ เด้อครับ ที่มานี่ มีแต่คนครับ สวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีครับ ผมช่องน้อยๆ นะครับ เดช Official ครับผม
นะ อย่าว่าช่องน้อย
<laughs> คนติดตามบ่หลายดอกครับก็เลยมาเรียนรู้นำเพิ่น
อ๋อเปิดโดนแล้วบ่คะ
อันใดครับ
เปิดโดนแล้ว
บ่ครับเพิ่งแต่ว่าเปิดโดนแล้วก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยครับ
บ่ได้เฮ็ด
อันนี้เห็นเพิ่นประสบผลสำเร็จเนาะเราก็เลยอยากมาเรียนรู้นำ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดถึงประสบผลสำเร็จมีคนติดตามหลาย
ค่ะ
ครับก็เลยต้อง มาล่ะครับ
แต่ว่ายอมรับค่ะว่า หลายทุกคนอีหลี
แม่นแม่นครับ
ถ่ายหน้าเจอ
ครับครับสวัสดีครับ
ไปรีวิวหน้า
โอ้พ่อแหลมมาแล้วครับ
สวัสดีพ่อหน่อย
โอ้ พ่อแหลมครับพ่อแหลมก็มานะครับ
ผู้ที่มาลงทะเบียนครับสิทธิพิเศษมีหลายอย่างมากนะครับเนาะ ว่าสิทธิพิเศษมาลงทะเบียนปั๊บสิได้รับเสื้อ
มาเด้อครับเด้อ มาแล้วครับ คนก็เริ่มหลายแล้วครับ มีแอดมินมาหาครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับแอดมินไม่ถึกลุ่มครับ <laughs> โอ้ โอ้นี่พ่อแหลม คนดังเลยครับ
มาเลยมาเลย
<laughs> หลายคนแล้วครับพ่อแหลม
ไฟ
มาครับ
วิทย์ประวัติ
โอ้เจอมีแต่ยูทูบเบอร์ดังๆทั้งนั้นนะครับผม มาครับ นี่กำลัง
เจอกันนะคะ
เพิ่งพ้อกันครับหลายครับครับ โอ้ นี่ครับผมพากันนั่ง <laughs> เนี่ยครับ นั่งเต็มอยู่เลยครับ เอาเลยครับลุยเลย <laughs> เดี๋ยวครับ มาครับนี่ครับ ผู้ใดอยากรู้ก็มาครับเรียนรู้ครับนี่ครับ มาอบรม ลงทะเบียนครับที่
เขาขายได้แต่ว่าเขายังบ่เป็น
ครับผมนี่ครับมานี่ครับ วิทยาลัย บัณฑิตศึกษาการจัดการนะครับ ศึกษาการจัดการครับผม นี่เพิ่นกำลังเตรียม ครับ กำลังเตรียมครับกำลังเตรียม เพื่อน ยูทูบเบอร์ครับ พ่อแหลม
แต่งตัวรอ
เนี่ยครับพ่อแหลมครับ
มื้อนี้เบิ่งอะนะ
อีพ่อเฮาก็มาครับ ใส่สูทเลยครับ
ป้าขอใส่สูทมา
พ่อใส่สูท พ่อใส่สูทเลยครับมื้อนี้
รอเป็นพิเศษ
โอ้
โอ้โห
<laughs>
ทางงาน
งาน โอ้ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง บ่ได้ไปจ้อย จะลอยหนีเด้อ
นี่ครับ มาครับ
จังสิมี 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง
เขาไม่สูดเนาะ
<laughs>
เอาคุณที่นี่ก่อนนะครับ
มาครับผม นี่ โอ้ แอดมินมาหาครับ ตามมาครับ
อันนี้คือช่องทาง มีช่องทางการติดตามเนาะครับ คือเป็นช่องยูทูบมีครับ ฝากได้เลยครับ ช่องใด ช่องสามารถครับ คือมาลงทะเบียนเรียนโซเชียลนะครับ ใช่ครับ อันนี้มาจากไหนครับ
ชัยภูมิครับ โค้ชคนพอเพียง ติดตาม 300 กว่าสิบครับ
ตอนนี้ก็ยังทำโซเชียลทำอย่างเรื่อยๆอยู่ตลอดนะครับ
คลิปไทยเรื่อยๆ เพจก็ชื่อเดียวกัน
คือช่องทางในการ คนรับสมัครว่าให้มาเรียนโซเชียลก็เลยสมัครมานะครับ
แม่นครับ
หวังว่าจะได้สิ่งดีกลับไปแน่นอน จากผู้ที่เคยมีประสบการณ์การทำยูทูบและประสบความสำเร็จ
ครับ ท้ายคลิปนี้ฝากช่องเดช Official นำเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามเด้อครับเด้อ